สนับสนุนรายการโดย โอ ทู ฟอร์เจน ชนิดหยด
ลองเอื้อมมือค่อยค่อยก็เอื้อมไม่ถึง
กลับเข้าสู่รายการรวยทะลุรากหญ้ากับผมกายพลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่เราได้ชมของจริงมาเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เมคเรื่องหรือแต่งเรื่องขึ้นมาเพราะ โอ ทู ฟาเวเจน ชนิดหยด กระแสตอบรับถือว่าแรงทุกมิติในชั่วโมงแบบนี้นะครับ ที่สำคัญที่แน่ๆบางคนบอกโอ้ยแต่สินค้าตัวนี้มันจะมาหาซื้อได้ที่ไหน แต่เรามีวิธีการที่จะเติมเต็มเรื่องเติมเงินในกระเป๋าของท่านเพราะว่าบริษัทวันกรีนเอเชียจำกัด เขาเอามาทำระบบแฟรนไชส์ไม่ใช่ระบบขายตรงนะระบบแฟรนไชส์คือตัวแทนจำหน่ายทุกตำบลเลย แบบนี้จะมีโอกาสไหมตอนนี้มันเต็มหมดหรือยังตอนนี้
อ๋อยังมีพื้นที่ว่างเยอะเลยค่ะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มค่ะ
เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มแค่สองอาทิตย์เองตอนนี้นะ
ใช่ค่ะ ก็มีโทรมาสอบถามสมัครแฟรนไชส์ยังไงเปิดศูนย์เปิดโมบายยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้คำแนะนำไป
เออ ครับ เออเออ ครับอืม
แล้วที่น่าเห็นใจก็คือเกษตรกรอยากจะทดลองใช้แล้ว
ครับ
ขวดละร้อยเก้าเก้าเนี่ย
เออ <laughs> อยาก
<laughs> หาอยากจะใช้แล้วจะไปซื้อได้ที่ไหน
ครับ อืม
ช่วงนี้มันก็ต้องแบบเราต้องส่งเก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์ก่อน
ทางทางอะไร
อ่าค่ะ
ทางเบอร์โทรก่อน
ตามตามเบอร์โทรเนี่ยค่ะเขาก็
ถ้าเกิดอีกหน่อยมีแฟรนไชส์เยอะๆโดยที่ติดต่อมาทางคุณสายฝนเนี่ยนะมาเปิดแฟรนไชส์ปุ๊บ
ก็สะดวกง่ายยิ่งขึ้น ค่ะ ค่ะ
อีกหน่อยคุณสายฝนไม่ต้องส่งเองแล้ว
ไม่ต้องส่งแล้วเดินเข้าไปสะดวกซื้อ
อยู่อยู่ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อำเภออะไรอย่างเงี้ย
อำเภออะไรก็เอาลูกค้าให้ไปเลยอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าช่วยส่งเสริมการขายให้คนที่เป็นแฟรนไชส์มีเขาเรียกมีรายได้มียอดขายที่ดี
ใช่ค่ะ ค่ะ มีรายได้ด้วยใช่ค่ะ
ใครๆก็เป็นได้นะแฟรนไชส์เนี่ยไม่ยากใช่ไหม
ค่ะ ไม่ยากค่ะไม่ยาก
อืมอืมครับ
เดี๋ยวยังไงก็โทรสอบโทรมาหลังไมค์
โทรมาหลังไมค์ เพราะมีหลายเวอร์ชันหลาย step มันมีการการเขาเรียกว่าค่าบริหารศูนย์ค่าอะไรอีก
ค่ะใช่ค่ะ
มีหลายเวอร์ชั่น ส่งเสริมช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันเพราะว่าตอนนี้
อืม ฮะ
ทีมงานทั้งที่โทรสั่งซื้อทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ค่ะพี่กายเยอะมากเลยกระแสตอบรับ
ครับเป็นไง อืมอืม ดีเป็นที่พอใจ
เป็นที่พอใจ
เพราะนี่เปิดตลาดแค่สองอาทิตย์เองเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
สองอาทิตย์กระแสตอบรับขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ตอบรับขนาดนี้ใช่ค่ะ
เพราะเป็นแค่จุดเริ่มต้นแต่สินค้าเนี่ยมันสินค้าคุณภาพดั้งเดิมนะ
ค่ะ
ไม่แค่เพิ่งเพิ่งเพิ่งผลิตมาใช่ไหม
เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปีที่ผ่านมา
พิสูจน์ได้ผลงานค่ะ
ครับมีมีคนมาต่อว่าไหมว่าเอ้ยใช้ โอ ทู ฟาเวเจน มันไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยเคยมีไหม
ถ้าจะมีก็คือใช้ผิดวิธี
ใช้ผิดวิธี
ค่ะ
ผิดยังไงฮะ
ส่วนผสมไงคะเราบอกว่าอย่าแถมนะเขาก็กลัวจะไม่ได้ผลไงคะ
คือไม่ต้องไปเขาบอกว่าสามถึงห้าหยดก็ใช้แค่นั้นพอ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปเจ็ดแปดหยดหรอกใช่ไหม
กลัวจะไม่ได้ผลถ้าไปแบบนั้นเราก็ไม่รับประกันคุณภาพเหมือนกันนะ
เออ เพราะว่ามันสูตรเข้มข้น
ค่ะ
ใช้มาก มันเป็นไงถ้าเกิดใช้
มันก็จะงักอะค่ะพืชมันก็แบบน็อก
มันน็อกเหรอ
ไม่ตายแต่น็อกแต่กว่าจะฟื้นคืนมาอย่างเงี้ยค่ะเรา
อืมอืม ค่ะ มันเสียเวลาไปเปล่าๆนะทำให้เราใจเสียไปด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช้ตาม ใช้ตามวิธีดีกว่าตามวิธีแนะนำค่ะ
ตามวิธีเขาบอก อืม ข้างข้างข้างขวดรู้สึกจะไม่มีนะเพราะมันเล็กมาก
อืมก็ชนิดชนิดหยดแต่อย่าไปบีบแรงนะคะถ้าบีบแรงเนี่ยสิบ
แค่ หยดเบาๆหยดเล็กๆพอ
แค่บีบเบาๆใช่ค่ะ
อืมแค่หยดนับหนึ่ง ถ้าถ้าหยดแรงถ้าบีบแรงนะมันมันหยดออกมาเลยติ๋ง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 
ใช่ค่ะผมก็บอกว่ามันจะได้ถึงสิบห้าไร่หรือเปล่ายี่สิบไร่หรือเปล่าก็บางคนบีบแรงอะค่ะหยดแรง
ไม่ต้องแรง
ค่ะใช่ค่ะ
เบาๆเพราะพยายามไม่เขาเรียกประคองไง
<laughs> ใช่ค่ะ
เวลาจะเอ้ยอย่าใหญ่ๆนะใหญ่ๆนะพวกนี้
ค่ะ
คือพยายามหยดเล็กๆหน่อยพูดถึงนะ
แต่ส่วนมากนะคะพี่กายชุดละร้อยเก้าเก้าแต่ว่าคนที่โทรมาสั่งมีแต่สามชุดห้าชุดสิบชุดขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะซื้อไปตุนไว้เลยเพราะตอนนี้ยังไม่มีแฟรนไชส์
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเพราะอีกหน่อยคนถามซื้อข้างบ้านแล้วไปใช้ที่ไหนมาขายต่อได้กำไรอีกนะพูดถึงเนี่ยใช่ไหมเราต้องเผยแพร่ตอนนี้ก่อน
ใช่ค่ะ ถือว่าแบบโดนใจเกษตรกรอยากจะทดลองใช้ไม่ต้องไปซื้อขวดใหญ่เลยขวดเล็กมี
อืม ถูก ฮะ ถูกคนเล็กมีตอบโจทย์ได้แน่นอน
ตอบโจทย์ได้เลยเพราะว่าช่วงนี้
อืม อ่ะ
ปัญหา อย่างอย่างที่บอกอะค่ะรายได้ตกต่ำ
รายได้รายได้รายได้ อืม
รายได้ตกต่ำภัยพันแล้งด้วย
จะมาซื้อทีสามสี่พันนะ
ค่ะ
บางบางยี่ห้อนะซื้อสามสี่พันไม่ค่อยได้ผลก็มีนะ ฉีดไปแล้วมันก็เขียวแต่ผลผลิต
บางทีลูก ลูกค้าก็ตามกระแสเหมือนกันใช้ตัวนู้นใช้ตัวนี้แต่ตอนนี้กลับมาหา
อืม อ่า
โอ ทู Power Jet เหมือนเดิม
เอากลับมาที่ตัวเดิม
<laughs> กลับมาที่ตัวเดิมแล้ว
สีเขียวนี่นะ
คือเขาเคยใช้เขามั่นใจคุณภาพแล้วยังไงคะ
ครับ
ค่ะแล้วยิ่งแบบทางบริษัทเรา
อืม
วันวันกรีน
วันกรีนเอเชีย
เอเชียนี่ก็คือแบบเข้าใจถึงเกษตรกรรากหญ้าจริง
ครับอืม เพราะว่าเฉพาะตั้งราคามาก็ตอบโจทย์แล้ว
ๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้สามถึงห้าหยดลดต้นทุน
ค่ะ สาม ใช่ค่ะ
ครับ
บางคนเขาแบบว่าจะได้ผลจริงไหมบางคนที่ยังไม่เคยใช้ก็มีเลยนะคะพี่กาย
มีไหมที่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 โทรมา
มีเหมือนกัน เคยได้ยินเคยได้ยินว่า
เออ
โอ ทู ดังมานานแล้วแต่ยังไม่เคยใช้
ครับ อ่า
ตอนนี้คือตัดสินใจไม่ยากเลย
ครับเพราะร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช้ได้ยี่สิบถึงสามสิบไร่นี่คือมาตรฐานเขาไม่ได้ใช้ให้ใช้เยอะ
ค่ะ
แค่เป็นหยดผสมผสมอะไรนะน้ำ
น้ำเป้หนึ่งยี่สิบลิตรถึงยี่สิบห้าลิตรแค่นั้นเอง
เป้ ที่สะพายนะ
ค่ะเป้หนึ่งยี่สิบลิตร
บางคนอาจจะเพิ่งเคยดูรายการนี้เขาใช้ฉีดนะไม่ใช่ใช้กินนะ
ค่ะ
คือผสมน้ำยี่สิบลิตรเป้ฉีด
ได้ฉีด ค่ะ
ปรับหัวแบบฝอย
เอาแค่ละอองก็พอค่ะเอาแค่ละอองก็พอ
ละออง วิธีฉีดเป็นไง
วิธีฉีดก็ฉีดช่วงเช้าตั้งแต่ตีห้า
ตีห้าถึงกี่โมง
ถึงไม่เกินสิบโมงเช้าอะค่ะ
ไม่เกินสิบโมงเช้าเขาเรียกว่าพืชกำลังเปิดเปิดปากใบ
ใช่ค่ะ เปิดปากใบ แล้วช่วงนี้เขาก็ถามบอกว่ามันจะได้ผลไหมคุณสายฝนเพราะว่า
อ่า
ฝนไม่ตกเลยเขาบอกงี้ได้ค่ะขอให้เราไปฉีดช่วงเช้ามันจะมีน้ำหมอกน้ำหมอกน้ำค้างไงคะช่วยด้วย
ครับ อืมช่วยอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะช่วงพืชเปิดปากใบด้วย
ฉีดแล้วก็เดินผ่านไปเลยนะ
ฉีดเดินผ่านเลยไม่ต้องย้อนกลับ
ไม่ต้องให้มันเปียก
ค่ะไม่ต้องให้เปียกไม่ต้องให้ชุ่ม
ไม่ต้องไปไม่ใช่ซ้ำไปซ้ำมาไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
ฉีดฉีดแบบทิ้งทิ้งขว้างๆอ่ะ
ฉีดแบบเอาแค่ละอองฝอยก็พอรอบเดียวพอไม่ต้องย้อนกลับมา
แค่นั้นพอแล้ว อืม
ค่ะประหยัดปุ๋ยด้วยค่ะเออประหยัดสารอาหารเสริมพืชเราด้วย
สารในพืช
ที่ประหยัดปุ๋ยก็คือลดต้นทุน
ลดลดต้นทุนลดปุ๋ยลงมา
ค่ะ อย่า
จากใช้กระสอบหนึ่งอาจจะเหลือครึ่งหนึ่ง
จากจากไร่ละหนึ่งกระสอบแล้วก็ลดมาเหลือแค่ครึ่งกระสอบก็พอต่อไร่ใช่ค่ะ
อืม ก็พอแล้วแต่ฉีดนี่ไปทางใบก็เรียกให้อาหาร
ให้อาหารทางใบ
อาหารทางใบไป
ค่ะ
สบาย
โอ้
เป็นไงแล้วผลผลผลิตเป็นไง
ผลผลิตนะคะตอบโจทย์ได้อีกอย่างพริกนะคะดอกมันจะดกเหนียวไม่ร่วงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ ครับ
แล้วก็ น้ำหนักก็ดีด้วย พืชผลไม้อย่างเงี้ยใช้ได้ทุกอย่างเลย
แต่พริกเนี่ยถ้าถ้าเกิดใช้เคมีเนี่ยผมสังเกตดูไอ้ไอ้ขั้วมันใช่ไหมมันจะเน่าเร็วนะ
ค่ะ จะเป็นแบบกุ้งแห้งอะค่ะ
กุ้งแห้ง
เขาเรียกอะไรโรคแอนแทก
อืม โรคกุ้งแห้ง
แอนแทกโนต
อัน อันถึงนก
ค่ะนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
แต่พอเขามาใช้ โอทูฟาวเจน
โอทูฟาเวเจน
เขาบอกว่าเขายินดีมากดีใจมากๆเลยที่เห็นทีมงาน
เป็นไง
โอ ทู เก่าแล้วกลับมาทำตลาด
ครับ
เห็นสื่อออกรายการทีวีแบบนี้ค่ะคุณกาย
เออ ฮะฮะ
โอ้เป็นที่ยอมรับมากๆเลย
เขาเรียกว่าเกิดความมั่นใจขึ้นไปอีก
ค่ะ
ครับ
เขาก็ถามว่าเงียบหายไปไหนตั้งนานไม่เห็นออกสื่อออกรายการทีวีเลย
พอดีเขา
ค่ะ
บริษัทเดิมเนี่ยเขาอาจจะมี
ใช่ค่ะเรา
ปัญหากันเล็กๆน้อยๆ
เราเราก็บอกว่าตอนนี้เรากลับมาทำไม่ได้ทำแบบสายงาน
อืม
ไม่ต้องทำเครือข่ายขายตรงแล้วค่ะ
ไม่ไม่ได้ทำมาขายตรงอ่าไม่ใช่ทำขายตรงแล้วอ่าอ่า
เราขายแบบตรงๆกับพี่น้องเกษตรกรเราเองเลยระบบแฟรนไชส์เราค่ะ
ก็คือระบบแฟรนไชส์ธรรมดานี่แหละ อืมเขาเรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องในราคาเท่าไหร่ย้ำ
ค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท <laughs> ใช้ได้สิบห้าถึงยี่สิบไร่
ใช้ ยี่สิบไร่
ไม่มีที่ไหนประหยัด
เออ
สุดประโยชน์สูงแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ครับก็คือสบายใจได้
ใช่ค่ะลดต้นทุน
ผลข้างเคียงมีไหมผลข้างเคียงที่ที่ไปใช้มา
ไม่มีค่ะ ไม่ต้องปิดปากปิดจมูกนะคะ
อืม
เพราะเป็นเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วตอนนี้ทางภาครัฐเขาก็สนับสนุนแล้วก็
อืม ครับ อืม
รณรงค์ให้ใช้สารสารอินทรีย์อยู่แล้วค่ะ
สารอินทรีย์
ไม่มีสารเคมีตกค้างด้วย
ครับ คือไม่ต้องไปกังวลใจอะไรเลย
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ไปตรวจสอบแต่ไม่เจอแน่นอน
ไม่เจอแน่นอน
อืม
ก็ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคค่ะ
ครับที่สำคัญในพวกอินทรีย์เดี๋ยวนี้เขานิยมนะ ส่งขายต่างประเทศเลยไม่มีสารตกค้างนี่เขา happy นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ <coughs> ต้องแบบนะคะ แต่ตัวเราเองก็ยังกลัวใช่ไหมคะ
ฮะ กลัวกลัวผมผมนี่ตัวกลัวเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
พวกเคมีเยอะๆนี่อันตรายไง
ตอนนี้เขาก็ให้ความสำคัญกับเกษตรอินทรีย์เยอะอยู่ค่ะ
อืม
พี่น้องเกษตรกร
ครับ
เพราะเขาก็มั่นใจอยู่ เพราะว่า <coughs> อย่างอาหารเสริมพืชเรานี่ก็คือปลอดภัย
ครับทางบริษัทวันกรีนเอเชียก็เลยมาเติมเต็ม
ค่ะ
ด้วยราคาประหยัดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
ลดต้นทุน
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิต คุณภาพมันเดี๋ยวนี้เรื่องมา
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและคุณภาพ
ค่ะ คุณภาพก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครด้วย
ไม่ ไม่ไม่ใช่คุณเขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ผล
ประหยัดสุดประโยชน์สูง
ผล ผลผลิตอ่ะ
ผลผลิตก็
กิน
ยิ่งเพิ่มขึ้น
อร่อยไหม
อร่อยรสชาติหวานกรอบ
เออสำคัญว่ากินแล้วไม่ได้เหลือใหญ่เฉยบางอย่างนะใหญ่เฉยแต่กินนะมันมันไม่ค่อยอร่อยอ่ะก็มีนะ
อย่างเราไปสวนไหนเราต้องชิมถึงที่อยู่แล้ว
ต้องชิมนะพูดถึงนะ
ต้องชิมค่ะยิ่งตอนนี้ที่อย่างเราส่งส่งผลิตภัณฑ์ไปให้ลูกค้า
อืม
ส่งไปให้ถึงบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะติดตามไปตามผลงานของเรา
โดยเฉพาะตอนนี้ต้องไปตามชิมสวนทุเรียน
มีแตงแคนตาลูปมีหลายๆมีหลายๆสวนรอให้เราไปเยี่ยมชมถึงสวนถึงแปลงอยู่ค่ะ
เพราะสินค้าเนี่ยมันกระจายไปหมด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทุเรียนที่ที่ไปชิมมาเป็นไง
โอ้หวานมากค่ะ
อร่อยรสคือรสชาติดีหวานหวานมันนะ
<laughs> อร่อย หวานมันกรอบค่ะ
หวานมันหอม อืม
แบบข้างนอกนะคะ แข็งแต่ว่าข้างในนี้นุ่มหวานกรอบอย่างบอกอะค่ะ
ข้างในนุ่มนุ่ม คือเนื้อเนื้อเป็นไงละเอียดไหม
เนื้อข้างใน
เออ
รสชาติได้เลยอะค่ะไม่แพ้ไม่ไม่แพ้ภาคตะวันออกเลย
คือตอบโจทย์อืม ไม่แพ้เลย
ไม่ไม่แพ้ทุเรียนเมืองนนทบุรีด้วย
<laughs> ราคาก็ถูกกว่า
<laughs> ไม่ต้องแพงอย่างนนทบุรีด้วยค่ะ
ครับเหลือเวลาอีกนิดหน่อยอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมสักนิดนะ
อยากฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะคะสำหรับคนที่ยังแบบลังเลสงสัยอยู่ว่าจะได้ผลจริงไหมตอบโจทย์นะคะแปดปีที่ผ่านมาคือผลงานของ โอ ทู ฟาเวอร์เจน นะคะและช่วงนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะคะผลผลิตตกตกต่ำราคา ราคาไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยตอนนี้ราคาตกต่ำ
ค่ะใช่ค่ะราคาตกต่ำมากแต่
แต่เราก็ต้องต้องการเพิ่มผลผลิต
หาวิธียังไงก็ได้ที่จะลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้ได้ค่ะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
อืม ฮะ ครับ อืมครับ
เกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากได้ค่ะรายการรวยทะลุรากหญ้าจัดให้แล้วนะคะ
ครับ เติมเต็ม
เติมเต็ม
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับคือเรื่องราวดีๆเรามาฝากท่านผู้ชมทุกแง่ทุกมุมเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรไทยลืมตาอ้าปากได้ไม่ช่องทางใดก็ช่องทางหนึ่งรายการแบบนี้พยายามส่งเสริมแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับคุณสายฝนศรีวิสัยนะครับซึ่งเป็นฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทวันกรีนเอเชียจำกัดนะครับที่เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ ติดตามชมรายการรวยทะลุรากหญ้าได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เจ้าช่อนกยูง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่งสำหอมน้ำปรุงที่แก้มนงครา